สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภูสนิสาวุฒิเลิศอนันต์ ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายนและตุลาคม 2564 ในการดำเนินงานประจำเดือนกันยายนที่ผ่านมา ได้บรรลุเป้าหมายตามคำรับรองในระบบ DMIS ในทุกๆ โครงการ ทั้งการศึกษาขั้นพื้นฐาน ต่อเนื่อง และอัธยาศัย ประเมินความพึงพอใจอยู่ในระดับดีถึงดีมาก ทั้งนี้ทางกศน.อำเภอวังวิเศษ ยังต้องนำสภาพปัญหาและข้อเสนอแนะที่ได้ จากการดำเนินงานโครงการต่างๆ มาเป็นแนวทางในการปรับปรุงการดำเนินงานในปีงบประมาณต่อไป ต่อด้วยสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอวังวิเศษ ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เริ่มด้วยงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอวังวิเศษ ได้มีการดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โดยมีการแบ่ง 5 สนามสอบ ในระหว่างวันที่ 2 ถึง 3 ตุลาคม 2564 มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบในระดับอำเภอคิดเป็น 87.59% ได้แบ่งออกเป็นจำนวนดังนี้นะคะ ครูและครูอาสาคิดเป็น 85.11% กศน.ตำบลเขาวิเศษคิดเป็น 94.19% กศน.ตำบลวังมะปรางเหนือคิดเป็น 92.48% กศน.ตำบลอ่าวตงคิดเป็น 93.24% กศน.ตำบลท่าสะบ้าคิดเป็น 71.43% กศน.ตำบลวังมะปรางคิดเป็น 86.66% และนักศึกษาพิการคิดเป็น 100% ค่ะ ในวันที่ 10 ตุลาคม 2564 ได้มีการดำเนินการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบคิดเป็น 94.29% ในระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม 2564 ทางกศน.อำเภอวังวิเศษได้มีการเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ในกิจกรรมพิเศษอื่นๆนะคะ นายอาทิตย์อินทรวิเศษ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังวิเศษ และนางสาวธนพรสามศรีครูกศน.ตำบลอ่าวตง ได้เข้าร่วมพิธีเปิดโคกหนองนาโมเดล ร่วมกับศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาจังหวัดตรัง ณ บ้านสายใหญ่ตำบลอ่าวตง นักศึกษากศน.อำเภอวังวิเศษ เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 เข็มที่ 1 มีจำนวนทั้งสิ้น 70 คน บุคลากรกศน.อำเภอวังวิเศษ เข้าร่วมโครงการประชุมมอบนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ 2565 บุคลากรกศน.อำเภอวังวิเศษ ได้เข้าร่วมรับชมการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ทาง ETV Channel เพื่อรับฟังนโยบายการเตรียมความพร้อมในการดำเนินการจัดการเรียนการสอน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ในวันที่ 25 ตุลาคม 2564 ทางกศน.อำเภอวิเศษ ขอจบรายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคมไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ